สามสี่สายขึ้นไปเห็นในลายสายแหละโทรกลับโลดแล้วเรามีเวียกแล้วอันนั้น อืม
เออ
เอา พักผ่อนหย่อนลมบัดนี้อาบน้ำอาบใน กินข้าวกินน้ำ
เออ
อืมเดี๋ยวจังใดโทรมาหลินน้ำใหม่ เอา
เออ
สบายดีเด้อ
ไปดี
อ่าสบายดี โอ้เอ้ยเจ้าก็นอนงอดอยู่เห็นบ่
เห็นอยู่ นอนหัวแรงเนาะ
เออนอนหัวแดงให้ยังไงกูรับเลยนะ โอ้โอ้ยโอ้ กี่ว่าอัน โป่งนะลืมอยู่เนาะ <laughs> อ้าวโอเคสบายดี
เออ
อ้าวโอเคพี่น้องนะครับ
ตู้คำปันสุข
เป็นจังได
คนสู้ชีวิต ผ่านมรสุมท้องทับลงในใจ เจอเรื่องร้ายแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง แต่หัวใจยังไม่แพ้ไม่เคยสิ้นแสง ยังคงแกร่ง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็สำบายดีทางสปปลาวนำเด้อเนาะแต่ว่าจะเป็นทางต่างประเทศก็คือกันเนาะอ่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขนะครับนะ อ่ะมาเจอมาพ่อตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะก็อ่ามีเรื่องราวดีๆมาฝากเนาะ อ่าเป็นเรื่องราวอย่างแน่พี่น้องอ่าก่อนอื่นเลยอย่าลืมพี่น้อง สบู่ขมิ้นสมุนไพรนะครับนะสั่งจองกันได้ ส่งถึงที่พี่น้องเอ๋ยเนาะก้อนละเจ็ดสิบบาทสั่งสามก้อนสี่ก้อนขึ้นไปทุกคำให้ก้อนละห้าสิบบาทพี่น้องเอ๋ยลดฝ้ากันสิวอ่านี่ผิวนิ่มเนียนพี่น้องเอ๋ยเนาะสำหรับอ่าสบู่ทุกคำพี่น้องเอ๋ย และ อ่าเรื่องราว ที่สองก็จะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งบรรยากาศทีมงานผีของก้อยน้อย เช่นเดิมเช่นเคยเนาะจ้าเพิ่นเฮ็ดอีหยังพี่น้องเอ๋ยอยู่หัวอยู่นองเต็มอยู่เนาะ บ่แม่นลงไป สะป่าบ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก่อนไปก็ อ่า สิโทรหลินน้องมะนาวก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าหลังจากที่เบิ่งคลิป อ่า พิงก้อยน้อยที่ว่าพิงก้อยน้อยแล้วก็ สิต่อ
สบายดี สบายดียามเช้าเนาะ อ้าวทีมงานผีของก้อย อ้าวสบายดี สบายดี
มาดิ
มีนานสบายดี
มานี่
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ฮะวันนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยัง
มาตึกป่ากับคุดจิรอ
เออมาขุดป่าขุดจิรอเนาะ
เอ๊ะคุดป่า
เอาขุดป่า มาหาป่ากับขุดแมงจิรอนี่กะพ่อตู้กับแม่ตู้เพิ่นกะ เกี่ยวข้าวอยู่
ลาไปเฉย
เอาไปกระตุก
แปดตุ๊ก
อืม
สวัสดี
เดี๋ยวมาดิ
รับ
เอ้ยล่ะก็อยู่ในฐานลูก
ดี
เออไม่ต้องคุดก็ได้
คนใหญ่น้ำมันบ่น้ำ
สบายดี ล่ะยืนนิถาเด้อนิถาไอ้รักเด้อ
มึงกับเข้านะแม่มึงกับ
บ่ บ่เข้า
เอาของมันคือมึงดังก็ดีค่ะ
หัวหัวนั่น
อ้าว
บ่ลังหรอก <laughs> นี่เนาะ ประตูก็ไม่ตู้ห้างกับเกี่ยวเข่าอยู่นี่ เข่าเพิ่นก็งามงามนี่มึงนี่
อ้าวโอเค
เขาโอเค
เอาโอเคเกี่ยวหนักงัวหนักกล้วย
เบิดตัวนี้จะ
เบิดละ
พ่อมันเกเลย คือในเป็ดบ่นี่
เว้นเอาบนหนึ่งเดือนมีป้าไม่งัวอีก
อืมคือในเป็ดเนาะ
นี่ตรงนี้ก็แก่อยู่นี่ นี่แก่อยู่แถวนี่ ตัวนี้อ่อน
โอ้ยโอ้บ่ให้กินได้คนขี้คร้านโอ้ย เขาสิบ่กินเลย ผมยุบยุบใส่ ขี้คร้านมากกลัว
บ่อหนึ่งจนก้อยพี่น้องเอ้ย บ่อหนึ่งหาก็เป็นขมเหลา
ไปใช้ลูกอย่างนั้นมึงแน่แม่มีนานไปนะ
อย่าไปมันป่าหกเลยมานะแม่
มาพี่ลูกมาพี่
มาไม่รักมันไปทางนั้นน่ะรัก
ใส่เบ็ด
เอามาไม่มีหน้ามันนั่นนะฮะน้ำนะฮะ
ไปเฉียบใช่ว่าเงาพือได้รัก ละ
นั่งอยู่หน้าลูก
เออเออ อยู่นั่นเด้อ
ไม่ต้องลงมา เดี๋ยวลักก็มาลูกหละนางฐานแล้ว
ทำไม
สบายดี มีปีงอยู่ลูก มันมีปีงอยู่เด้อ
ไม่เป็น
เออปีงที่จับ ปีงที่เขามุเด้อ
บินเขา
อืมปีงเขาจิมิเห็นอะไร
อยู่ยังอ่ะ
เออกินยังในปากนะ ฮะ คายออกคายออก ว้ายช่างนะมีแตะก้อนขี้เห่บ่
กันเ
เฮ้ยสิกินก้อนเห่
คนบ้าเลย
ทีมงานผิงก้อยเฮาคนหนึ่งไปใส่ละ เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่พุ่นเนาะ เพิ่นบ่ได้ลงมานำเพิ่นเฝ้างัวอยู่พุ่น
ปลา
ใช้ขวยมันอยู่ใช่
ตุ๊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 
ประตูให้ขุดอ่ะ
อย่า อย่าเฮ็ดมีหน้ามังเบ็ดเกาะเลย
เออเวทก็ลูก
เกาะเดี๋ยวเกลียดเลย
อืม
เธอให้
นี่อยากซอยเนาะอยากซอยไอ้
เจ้าที่ใช้บันไดดังที่สอง ไปแล้ว จ่ายห้าแล้ว
ใช่
เอาบ่มียัง
ทำงานผีของก้อยให้สบายดีอยู่ สบายดีแน่
ไม่มีนะกันกัน
ไปไปอันลักสิไปเฮ็ดเบ็ดไปปล่อยปล่อย
อย่าไปเฮ็ดบ้าน
อ่าอีหลาถ่าเบิ่งอ้ายเฮ็ดยืนอยู่นี่แหละเออนี่ไอ้ปักเกาะเบ็ด เด้อ
ไม่มีปิง
อืม
ไม่มีปิง
เออมันมีปีง
นะ ไม่มีปิงนะ จับอะไรกด เออ ก็ว่าอยู่ จับปิงอะไรกด
ปลาห้าบเด็ก
ปีนะ จับปิงบน
ขี้เดือนก็เคาะหน่อยๆว่าเคาะบักละลายด้วยได้ขี้เดือนได้เบิดตูเบิดตูด้วยได้
อย่า อย่าเอาลง
ไม่ได้ปลาข้าเข้ามานี่
ขุดจิดอกก็บ่ได้เป็นขุด อย่าเลย
โทรหาน้องมะนาวเลยพี่น้องเนาะอ่าว่าเพิ่นสิฮับบ่เนาะโทรมาดินนำเพิ่นเพราะว่ามื้อนั้นก็เมื่อวานนี้แหละเนาะก็ว่าก็โทรแต่ก็บ่ติดพี่น้องเอ้ยเนาะ โทรให้เพิ่นขึ้นไปเฮือนเจ้ากึมมาแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นมีอัน ผู้ใหญ่มา อ่าติดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าติดพี่น้องเอ้าบ่ฮับอีกแล้ว <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ แป๊บนึงพี่น้อง อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่น เพิ่นตัดสายพี่น้องเอ้ยว่าจังไดเนาะ เอ้ยโทรกลับมาเลยพี่น้องเอ้ย ฮัลโหล
โอ้
เออสบายดีเด้อ
สบายดี
อ่า เฮ็ดหยังอยู่นี่ฮะ
นั่งอยู่
อืม เมื่อวานนี้ไปทางไหนก็โทรบ่ติดเมื่อวานนี่
บ้านนี่นะ
เออ
เปิดเครื่อง ไม่ได้เปิดเครื่อง มันเข่าหน้าป้าได้บ้าน
อืม
เธอไปเกี่ยวเขานะป้า
เออ เออฮันแหละก็เลยบ่ได้เจอ เอฟ ซี ซ้ำเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นมาแต่อเมริกาว่า ให้โทรบอกให้เจ้าขึ้นไปเฮือนเจ้ากึมว่า ก็โทรบ่ติดเออโทรบ่ติดเพิ่นเมื่อเลยเด้
เออ
เพิ่นว่าอยากเจอน้องมะนาวมี
เออ
ว่าสิเอาของฝากให้หรือว่ากำลังใจหรือว่าจักอีหยังแหละ ตอนแรกโทรหาตู้ซีก็ไปตัดเข้าอืม
อืม
บ่ก็เลยโทรบ่ติดเมื่อวานนี่เพราะว่า เจ้ากึมว่าโทรหาน้องนาวให้แน่ว่ามีเฟซเราอยู่บ่ ให้ก็เลยโทรได้เมื่อวานนี่
เออเธอไปเกี่ยวเขานะป้า
อืมเฟซ เออ
เป็นเมื่อยดิ
เออเพิ่นรู้สึกว่าคือว่าปู่ ปู่อัน สาวกึมหั่นแหละญาติเพิ่นแหละตั้งเพิ่น หนีไปอเมริกาตั้งแต่สมัย สงครามครั้งที่สองเด้สมัยตะกี้ฮะ แล้ววันนี้เพิ่นเห็นใน YouTube แหละ เพิ่นมาเล่นน้ำว่ากลับมา
อืม
อยากเจอน้องมะนาวน้ำแน่เพิ่นว่า ก็เลย ให้โทรหา คิดว่าไปใช่เด้ว่าไปปั่นข้าวติ
ไปเกี่ยวเข่ามัดเข่า
อื
ขนเข่าวานนี่ใช้รถ
ม
เอาวินาเบียวานนี่กะ
เออ เจ้าคือบัดสิไปก็ อ่าหาบ่เห็นจักอยู่หน้าหรืออยู่เฮือนล่ะว่ะ อยู่จักลงไปก็
อืม
อ่ารถรถใหญ่เราก็ขายได้เด้รถเจ้ากึมก็เราเรายังบ่มีรถ
เราใช่ไหมอยู่ว่าพวนอยู่นั่นน่ะ
จังว่าให้แหล้วเฮ้ยเพราะว่า มันก็ไกลเด้อยู่อเมริกาพู้น อืม เราถือโอกาสนี้มาเลยเราว่าก็ เห็นคลิปติดตามน้องมะนาวแล้วเราอยากเจอเจอเจอ มีแนวฝากแนวต้อนไปจักและเราจังให้ขึ้นไป
อืม
อืม แต่ว่ามีกะบ่ยากดอกจะเคยคืมระว่างเราก็สิลงมาหาเจ้าไปจักแหละ
เออ
อืม
นะ
เมื่อวาน เมื่อวานนี่มั้งเมื่อวานนี่
บอก
เออ
ให้คือมขายรถใช่บอก
เออไอ้กึมรถเราขายแล้วเราเลยบ่มีรถ ลงไปครับแล้วก็ไปส่งเพิ่นเราขายแล้วเราสิเอาตัวใหม่เราสิซื้อใหม่บ่ได้ใดวะ
อืม
อืม เราขายแล้ว เป็นจั่งใดปั่นข้าวได้หลายบ่
ปั่นหน้าป้าเมื่อนั้นได้สี่สิบเก้า
เอ้าคือน้อยแท้น่ะ
ทันนั้นแล้วได้ ไป ปั่นจุก่อนนั่นก็ได้สิบไป
เออ
ทันนั้นแล้วอะ
อืมแล้วปั่นไปนำ
นี่ปั่นอีก
<laughs>
มันนี่เกี่ยวพอนั่นเอาหมดเลย
เออ ฝนบ่ได้ตกบ่น้องมะนาว
ฮะ
ฝนบ่ได้ตกบ่
ฝนตก บ่
เออ อยู่พี่ตกอยู่พี่น่ะกำลังหยาดปกๆแป๊กๆอยู่
เออ
เกี่ยวได้หลายเติบบ่นาเจ้า ได้ว่าหากะเกี่ยว
ไอ้นี่ก็เพิ่ง
อืม
เอานี่
เออ เกี่ยววันนี้มื้อก็จะเกี่ยวอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็เนาะ
บืนเกี่ยวอีกบืนกะ
อ้ายก็โอ้ยติดตามช่องถ้าเบิ่งคลิปสกึมอยู่ยันว่าเจ้าเรา เจอกันแล้วก็เจ้าสมอยติดตามแล้วโอ้ เอฟ ซี
ไม่นี่ขึ้นมาแต่เนื้อพูดเห็นเล่าอยู่มันนี่
อืม
ตอนนั่งเพื่อนค่ะเขาบ่จักว่าเพิ่นมาดินมาหยัง
เออ และเพิ่นเราเพิ่นเมื่อเนี่ยเนาะเราก็เลยบ่เอิ้นเจ้าแหละยันว่าอัน เจ้าอันขึ้นไปยังน่ะ
ปลาตองมาได้ ไปดีนะปลาตอง
มื้อ เออมื้อนี้บ่
เพื่อนจะตากู
อืม
เออ
อ๋อชาวตาเดินแปลนพูดว่า
เออ
ปาทุย่างไปบ่น่ะ
เราเอารถมาหาเมา
เออชาวตาเอารถมาหามเอา
อืม
อืม โอ้ยบาดเนาะอ่าบ่เป็นหยังไว้โอกาสหน้าเนาะน้องมะนาว
บรรยากาศน่ะ
เลย อืมบ่ได้ฮู้ของต้อนของฝากซ้ำว่าโอ้มีหยังเด้มาฝากน้องมะนาวว่ะอ้ายก็ถ้าเบิ่งคลิปเออ
อะไรแค่นี้
<laughs> เออเราก็อยากเจอ
เดี๋ยววานนี้เขาจะอยู่หน้าที่บ้านนี่นอนอยู่หน้าฮะ
เออ
คำว่าจ้างเขาเขามาบ้านเนี้ย
เออนั่นจังว่านะ โทรอ้ายโทรหลายสายเติบอยู่โทร โอ้ยสงสัยเน็ตเบิดบ่วะ เมื่อวานนี่ก็อยู่หน้าติถ้าว่าอ้ายอยู่บ้านน่ะเออได้อยู่แล้วต้องไปหาฮอดหน้าแล้ว
โทรศัพท์ โทรศัพท์แม่นเพียงรถมันเข้า
เออ <laughs> นี่แหละ
อืม
เลยบ่ได้เจอเพิ่นซ้ำเนาะมาบ่ไกลได้เพิ่นมาก็
อืม มันยิ่งว่าผู้ชายน่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย สองเออ
เออ
เพิ่นเออเฒ่าเติบแล้วเพิ่นเป็นนั่นแหละ รุ่นปู่รุ่นย่าเฮารุ่นนั่นเฮาแล้วแต่ว่าเพิ่นอยู่อเมริกาเนาะมันก็บ่คือเฒ่าปานใด พอเห็นเฒ่ากึมเราส่งรูปมาให้เบิ่งนะ เดี๋ยวนั่งกินข้าวท่าอยู่เฮือนนี่แหละแต่ว่าโทรติบอกขึ้นมาในเด้อเพิ่นว่า
อืม
ลงไปก็รถก็บ่มีเพิ่นว่าสิลงไปก็ กับเพิ่นก็
อืม
เพิ่นก็คือว่าแล้วเพิ่นก็ คนเฒ่าเนาะมาเจออากาศบ้านเฮาห่วยขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น <laughs> มันคืออยู่อเมริกาแล้วเนาะน้องมะนาว
อืม
อืม ได้หยังสิกินแลงมื้อนี้
ตำหุ่งไม่ได้กิน ตำหุ่งแหละ
เออ โอ้ของแซ่บได้ตำบักหุ่ง แต่ว่ากินกินดุกิน
ว่าเงินสถานเนี่ย
อืมแต่ว่ากินดุกินเรื่อยได้ก็บ่ดีปานใดนะมันทำให้เลือดจาง
พวกน้อย
อืม ตู้ซีคือว่าสิโทรบอกตู้ซีให้ลงไปบอกให้ก็ โทรศัพท์เพิ่นก็ตายแล้วอันนั้นก็ได้
อืม
อืมโทรศัพท์ตกพื้น จังก็เห็นแน่เราไปหาเจ้าไป นั่น กับเรากับเราก็กึบ
อืม เห็นแล้วว่าเลยนี่
อืมเรามีโทรศัพท์
อืม
โทรศัพท์บ่มีแล้วตัวสีนะ และ อ่า
โทรศัพท์พี่บอก
เพตกอันจะเห็นแล้วว่าเฮือนเราน่ะ
เห็น
เออตกไปเทิงเฮือนพุ่นแล้วลงมาใส่ปูน
อืม
เออ
หมุนบ่ติ
แตกเบิดเลยเนาะหน้าจอยังแตกแล้วมันก็สัมผัสบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้แหล้ว ไปโทรบอกเราให้ไปบอกกับมันเราเกี่ยวเข่ากึบตัดเข่ากึบได้มั้ง เห็นเห็นแต่เราอัปเดตลงกับมาบุญนั่นแหละเราไปนำกันมาซอยกันโทรศัพท์มาบุญได้ถ่าย
อืม
วิดีโอวิดีโอลง ตัวยืมโทรศัพท์ห้างสิยืมโทรศัพท์ห้างมาบุญใช่ไหม
อืม
อืม มือนี้ไม่ได้ไปนั่นนาป้าเกี่ยวเข่าตัวเองที่น้องมะนาว
เกี่ยวเขาตัวเองไหมเขาตัวเองก็ก้อยเนี่ย
เออ
ก้อย
เพราะมันก่อยแล้วใช่มันปล่อยนะ เกี่ยวแล้วก็ฟาดเอาแล้วเนาะตีเอาแล้วเนาะ
ตีนะ
อืมแต่ว่าปั้นมันบ่หลายเนาะอย่างกับผมมา
สบาย
อืม
เขาบอกมาแล้วมันหน่อย
หากตีเอาฟาดเอาได้ได้หลายกว่าได้ ได้คักขึ้นอย่างนี้ตีเอาฟาดเอา โอ้ยว่าน้องมะนาว มา นั่นแหละว่าบุญบ่มีแล้วบ่ได้เจอผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนี่ว่า
เออ
เออ
แบบนี้วะ
<laughs> อะไรไว้โอกาสหน้าเธอเรามาแล้วกะ ฉะนั้นลงไปหา อันนี้เรามากับเรามากับข้ามเติบไปได้น้องมะนาว เรามาช่วงประมาณตอนแรงเลยนะ
มาคือนะ
เออตอนแรงนี่แหละมัน
เออ
อืม เธอออกจากบ้านเฮากะจะข้ามเติบแล้ว เพิ่นเพิ่นมา
บ้านเลยดิ
รุ่น อืมเมื่อวานนี่แหละ เมื่อวานนี่ ชว่ารอบนานชว่าเห็นอ้ายโทรเมื่อหลายๆสายนั่น โทรกลับมาแล้วเด้อแม่นอ้ายมีเวียกแหละนั่นน่ะ
เออ
เออชว่า
เออ
เออชว่าเปิดเลยเห็น น้องเห็นถ้าน้องเตอเห็นว่าเออตู้คำโทรมาหลายสายแท้มีเวียกหยังบ่โทรกลับเบิ่งเถื่อ อ่าผู้ใหญ่ผู้หยังเพิ่นมาเถื่อเพิ่นมีของฝากของต้อนไปคือบัดนี้ก็สิได้บอกเด้เพราะว่า เออทาง บ้านก็คือว่าแหละ ไว้ก็ยากมีทำงานเนาะสิไปบอกกะ นี่แค่แน่เฮา โทรกิ้งสายตรงรถ
เออ
ไม่ยาก บ่มีเราก็เกี่ยวเขาแล้วนะบ่นะบ่าวเจ้า
ยังอยู่
อืม ยังบ่แล้วเนาะเราก็เนาะ
ยังอยู่
นี่ก็ หกโมงแล้วเด้นี่ โอ้ยรุ่นว่าสิโทรติดบ่ว่าจะว่าติดสายอีกบ่จักว่าเพิ่นคุยกับที่ฮักเพิ่นว่า
เราไปโทรมาเหมือน
ไม่ได้โทรมาบ่
บ่
อืม
ยังไม่เลิกงานจ้ะ
เออ เอ้าเราอยู่ใช้มาเรียนงาน
อยู่งาน เราเห็นงานโอเถื่อ
เออ งานเอ็นโอทีเนาะก็ได้เงินหลาย เอ็นโอทีกัน เนี่ยกับรอฟัง ข่าวดีไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องอ่าตามน้องมะนาว เกี่ยวเขาแล้วเนี่ยเพิ่นก็จะว่าจะได้ไปเฮ็ดสวนกาแฟไปจักจะว่าไปอันเป็นสาวใต้ไปจักบานนี่ <laughs> น้องตึ
จักเลยจักเลยไปไม่ได้ไปแหละ
เออครับจะว่าไปน้องเตือนน่าจะได้ไปเนาะเพราะว่า เออเพิ่นเอาผู้ชายเออเจ้าเพิ่นหนวนั่นล็อก
เออ
อยู่ใต้หัว
แม่เราว้าวแม่บุดโบเก่งเฮง
<laughs> แล้วว่านะ
เออไปเพื่อจังหนาว ผู้บานไกล
<laughs>
ผู้หวานไกล
โรงพยาบาลนะ
เออ
อืมเออหนาวนะปากซองแดนหนาวเนาะ
อืม
ไปคิดว่าบ้านจ้อยจ้อยที่ฮะ พญาลายเฮ็ดได้ดอกแล้วติพอดีได้ตังค์ติ
ไม่ดอกแต่ว่า
<laughs> เออ เออ ฮ่าเนาะกะนั่นแหละมึงไปเรื่อยๆจำได้ไปก็จังว่าได้ไปเนาะน้องมะนาว เพราะว่ามัน
ไปมาได้ไป
อืมมันบ่มีอหย่างแน่นอนเนาะชีวิตคนเฮา ตื่นเช้าเห็นหน้ากันยังว่ายังเหมือนคือที่พอคองว่าหั่นแหละ อืม
เออ
<laughs> ความตายแค้นคอสะบัดยางผัว จังบ่รักกะโทรมาดินน้ำกะ บ่ได้คอยบ้างอันกะคนเข้า คนเข้าหนีฝนเราอ่ะเออคนเข้าหนีฝน
คนเขาสิ เออ
ฝนตกห้ำล่ะ <laughs>
ไปรถบ่
ฮะ
ไปรถบ่ไปหาเปล่า
โอ้ใช้รถแล้วเนาะหาโอ้เพื่อสิฮอดเที่ยงเห็นแล้วว่ะ ผู้นี้
ป้าหวยบ่
เออป้าขวยน้ำทางนี้น้ำรถไถและแก่ขึ้นคันนากับคันใหญ่อยู่เด้
อืม
อืมแต่อายุแห้งแล้วไว้แล้วแห้งแล้วแต่หึงแหละ หากนมาแต่หน้าป้าคุณว่าเจ้ามื้อนี้เดี๋ยวหากนมาแต่หน้าเจ้า
มาแต่หน้าเข้าอีกแล้ว
เออมาเอาหน้าเอาในเลย
ไปชุ่มเมย์ไปแต่บ้านนี่เมย์ก็เจอไปแต่บ้านนี่
อืมเจ้าไปนะ
ไปได้เปรี้ยววานนี่น่ะ
เออโอ้ยเนาะว่างเวิดว่างเนาะฉันโทรติดกะ เออฉันโทรติดกะคักเลยแหละ พอดีว่างพอดีเอาติด
อยากโมเตอร์อยู่หน้าป้ามันนี่สิบอกนี่ไหนโทรศัพท์เขาก็ไม่ได้ถือไป
คือ เออคือเก่าเขาได้ติ <laughs> เออเออยันว่าโทรศัพท์เจ้าถือเออน้องเตอไปนำอยู่นะป้าคุณเนาะ
ที่เก่านะ เออ
อืม นั่นแหละถ้าว่ามันก็สิมีบุญเจอกันนั่น มันหากมีโนดอกเนาะอันนี้บุญยังบ่ฮอดเพิ่น เออยังบ่ได้เจอเพิ่นซ้ำ แต่ก็ได้ของขวัญแล้วน้องมะนาวเนาะ เอานั่นแหละจังใดก็อาบน้ำพักผ่อนหากมาแต่หน้ากะโทรเมื่อเด็ดนำบอกแบบนี้แหละเพราะว่า
เออ
เดี๋ยวอ้ายสิบอกไว้ก่อนพอโทรติด สมมุติว่าเห็นอ้ายโทรเมื่อหลายๆสายนะ โทรกลับเด้อ
อืม
อืมแต่ว่าถ้าว่าเห็นบ่หลายสายล่ำสายนี่ก็บ่เป็นหยังโทรมาดินนำแต่ว่าเห็น สามสี่สายขึ้นไปเห็นหลายๆสายแหละโทรกลับโลดแล้วเรามีเวียกแล้วอันน่ะ อืม
อืม
เอา พักผ่อนหย่อนลมบัดนี้อาบน้ำอาบในกินข้าวกินน้ำ
อืม
อืมเดี๋ยวจังใดโทรมาลิดน้ำใหม่ เอา
เออ
สบายดีเด้อ
ไปดี
อ่าสบายดี โอ้เอ้ยเจ้าก็นอนงอดอยู่เห็นบ่
เห็นอยู่ นอนหัวแรงเนาะ
เออนอนหัวแดงให้ยังไงผมรับเลยนะ โอ้โอ้ยโอ้ กี่ว่าอัน โอ่งนะลืมอยู่เนาะ <laughs> อ้าวโอเคสบายดี
เออ
อ้าวโอเคพี่น้องนะครับ เป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะตัวมันนี่ คือเก่าเนาะเพิ่นกะ อ่า เกี่ยวเข่าอยู่หน้าเจ้าของมื้อนี้พี่น้อง อ่ามือที่ว่า ตู้คำโทรบ่ติดนั่น เพิ่นไปปั่นข้าวหรือว่าไปเกี่ยวข้าวซอยป้าเพิ่นเนาะพี่น้อง อ่าที่ว่า เอฟ ซี หรือว่าชาวกึมให้โทรให้นะเนาะเพิ่นเลยปั่นข้าวพี่น้องเอ้ยเอากะบ่เป็นหยัง สำหรับ น้องมะนาวเนาะกะ ผู้ติดตามตลอด อ่าให้กำลังใจคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบางเทื่อบุญเพิ่นก็อ่ายังบุญน้องมะนาวยังบ่ฮอดเพิ่นเนาะก็เลยบ่ได้เจอกันเนาะอ่าเพราะว่าทุกคำเชื่อว่าคนเฮา ที่ได้เจอได้เว้าได้หักได้แพงได้ช่วยเหลือกันนั่นแม่นเกิดจากกรรมหรือว่าบุญวาสนาทั้งนั้นพี่น้องเอ๋ยเนาะบ่มีความบังเอิญ อ่าบางคนหน้าตาละให้คล้ายกัน นั่นแหละสิ่งเสมอกันพี่น้องเอ๋ยเนาะสิ่งเสมอกันจังไดก็ได้อยู่ร่วมกันมาเพิ่นว่าอ่าเป็นผัวเมียภรรยากันได้เนาะพี่น้อง เอาโอเคพี่น้อง จังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ อ่ากดติดตามเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาให้ทุกคำขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อครับผมเนาะเอาสำหรับ คลิปนี้ก็คือสิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปก็คือสิได้กล่าวคำว่า สวัสดีครับและสำบายดีเด้อพี่น้อง